สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับสาระน่ารู้นะคะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะเรื่องราวในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เหมาะกับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งหลายที่ขับรถค่ะพี่นุ้งนิก
จ้ะ อ่าฮะ
และยิ่งช่วงนี้เนี่ยหมดเรียกว่าหมดหน้าหนาวไปแล้ว
เออ <laughs> ความหนาวเริ่มหายไป
ความร้อนระอุ ร้อนระอุนี้เข้ามาแทนที่แล้วนะคะ มีสิ่งหนึ่งสำหรับคนขับรถที่ต้องแบบว่าคอยดูแลรักษาตลอดเวลาเหมือนเป็นืลูกอีกคนนึงเนี่ยก็คือรถนั่นเอง
ค่ะ อ ม อ่า
รถยนต์เนี่ยแหละ วันนี้นะคะเราเลยจะมาบอกเล่าการขับรถอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงหน้าร้อน
ค่ะ อือฮึ
หลายคนจะแบบว่าอะไรหน้าร้อนก็หน้าร้อนไม่เห็นมาเกี่ยวอะไรกับหน้าห่นาวเลยหน้าหนาวมันแบบอาจจะแบบสวีสวายไม่ได้ไหมมีหมอก
อืม ใช ช่วงหน้าร้อนที่ขับรถให้ปลอดภัยเนี่ยก็ขับแล้วเปิดแอร์แรงๆนะจะได้รู้สึกดีเย็นปลอดภัยแน่นอน
อืม จะได้เย็นขับขับรถแบบใจเย็น
ใจเย็น
ไม่ใช่แหละเจ๊ไม่ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าหน้าร้อนเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ถ้าหากว่าสภาพรถของเราเนี่ยไม่พร้อมใช้งานเนี่ยจะยิ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นพี่นุ้งนิกเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อือฮึ Oh my god
เรามีวิธีต่างๆเนี่ยมาดูแลสภาพรถให้พร้อมใช้งานดังนี้เลย ที่จะเล่ากันมีพวกแบบฟิล์มกรองแสง
อ่า
แล้วก็ให้สีฟิล์มกรองแสงเนี่ยเขาบอกว่าให้เลือกสี
เครื่องยงเครื่องยนต์อะไรเงี้ย่อ่า
ใช แบบสีไม่คมไม่เข้ม หรือว่าเครื่องยนต์แบบว่าไม่ร้อนจนเกินไปประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราจะมาขยายความกันค่ะพี่นุ้งนิก
จ้ะ
อย่างแรกเลยฟิล์มเขาบอกว่าไม่ควรใช้ฟิล์มที่สะท้อนแสงมากเกินไป
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าแสงแดดเนี่ยจะทำมุมกับกระจกรถ
อ๋อเคยเห็น
สะท้อนเข้าตาคนขับ
เป็นฟิล์มประหลอด
เอ
ชะดึงชะดึงชะดึงปิ้งปังปิ้งปังโอ้โห
อ โอ้ เขาบอกว่าไอ้ฟิล์มพวกนี้เนี่ยทำให้แบบสายตาพร่ามัวแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายก็จริงอ่ะ
ค่ะ อันนี้คือรถที่ขับสวนเรามาอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> คือแบบพอรถเราเนี่ยติดฟิล์มประหลอด
อ่ะ
อีกคนอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยตรงข้ามเนี่ยก็จะเห็นแสงสะท้อน
ตื
จากรถเราเข้าตาปึ้งรถชนกันปังอ่า
ด รถชนกัน เราโทษใครได้ก็เราก็ผิดก็คือไม่ดีไงใครก็อย่าแบบรู้เข้าใจว่ามันสวยงามแต่ว่าการขับรถให้ปลอดภัยก็ไม่ควร
โทษเราเอง <laughs> เออ อือฮึค่ะ
นะคะ ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าให้ตรวจสอบฟิล์มกรองแสง
อืม
ฟิล์มกรองแสงเนี่ยถ้าเสื่อมสภาพเนี่ยมันจะมีอาการดังนี้หนึ่งเป็นฝ้า
อือฮึ ค่ะ
มีคราบมัวโป่งพองลอกร่อนมีรอยขีดข่วนรอยฉีกขาดเนื้อฟิล์มเปลี่ยนสี
อืม โอ้ยฉีกแล้วก็ ไปเปลี่ยนเถอะ
เขาบอกว่าพอเกิดแบบนี้พี่ตรงนี้ให้ไปให้ไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่ซะเถอะเพราะบอกว่าทัศนวิสัยในการมองนะคะจะได้เห็นชัดขึ้น
จ้ะ อืม ค่ะ
บางคนก็ทนไปอ่ะฉันเห็นรูแบบแค่นั้นเองมันแค่ฉีกขาดนิดหน่อยฉันเห็นน่ะ
อืม อลิตาบิดนะก็แบบว่า <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ทนทนไปก่อน
<laughs> โอ้ยจริง ไม่ได้นี้มันแบบเรื่อง
<laughs> บอกบอกไม่ค่อยมีตังค์เออจริง
ไม่ได้เครียด บอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชีวิตไงแบบขับรถนี่
รีบ เออ
แบบเสี่ยงอุบัติเหตุอย่างมากเลยถูกต้องอันต่อไปที่ต้องตรวจสอบกันนิดนึงนะจ๊ะนั่นคือยางรถยนต์นั่นเองเขาบอกว่าให้ตรวจสอบสภาพยางอยู่เสมอนะคะ
อันตรายได้จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะลมยางแล้วก็สภาพยาง
สำคัญมากนะเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยพื้นถนนมันจะร้อน่
อืม ใช
ยางอาจจะสึกได้ง่ายขึ้น
ใครมันไปคิดใครเขาชอบนึกว่าแบบหน้าหนาวเนี่ยถนนมันลื่นหน้าร้อน
<laughs>
หน้าร้อนถนนมันร้อนนะคะคุณผู้ชมก็บอกว่าผิวถนนเนี่ยอุณหภูมิจะสูงกว่าปกติมากๆเลยทำให้อากาศเนี่ยภายในเนี่ยมันร้อนระอุใช่ไหมพี่นุ้งนิกยางมันก็ขยายตัวมากขึ้นแล้วก็เกิดระเบิดไม่ใช่เขาบอกว่ายางขยายขยายตัวมากขึ้นทำให้ยางบวม
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อ่าฮะ
ยังไม่ระเบิดนะแต่ยางบวมแล้วก็หมดสภาพเร็วกว่าปกติคือเหมือนใช้งานหนักมากขึ้น
อ่า อ๋อ อืม
และอาจจะเกิดระเบิดได้นะคะเขาบอกว่าให้เราเติมแรงดันลมยางให้มากกว่าปกติเมื่อขับรถไกลเนี่ยจะช่วยป้องกันการเปิดตัวของแก้มยางได้อ่ะไปดูแก้มยางกันหน่อย
อื ม ไปดูซะหน่อย
แก้มยางของเรา
นอกจากจะดู แก้มคนอื่นแล้วก็ดูแก้มยางด้วยเออ
เออ เออเขาบอกว่า นอกจากนี้นะคะไม่ควรลดแรงดันลมยางเพราะจะทำให้ยางอ่อนยวบ
อ๋อ
อ่อนยวบแบบขับไม่ดีใช่ไหม
อ่ะ
แก้มยางอาจจะเกิดการบิดตัวได้มากขึ้นและร้อนง่ายกว่าปกตินะคะ
ค่ะ อือฮึ
จะส่งผลให้เนี่ยภายในแรงดันภายในของยางรถเนี่ยสูงขึ้นจนระเบิดได้อย่างที่ว่ากันไปตอนแรกนึกว่าขู่
ค่ะ เออ
คือระเบิดได้จริงๆคือถ้ามันร้อนมากแบบว่าขับทุกวันมันก็ยิ่งยิ่งคนขับรถเร็วๆอ่ะพี่นุ้งนิก
ระเบิดได้จริงๆ อืม อ่า จ้ะ
ซิ่งอ่ะ ระเบิดไหม
โอเค นะเราไปดูเรื่องฟิล์มเรื่องยางกันมาละ
อืม
ตอนนี้เรามาดูส่วนข้างในกันบ้างของรถ
อืม อ่ะอ่ะข้างใน
ข้างในที่เป็นเครื่องยนต์นั่นคือหม้อน้ำรถยนต์
อวัยวะเขาอืม
อวัยวะ เหมือนเป็นไส้
อวัยวะของเขา
อันน่ะ เรามาตรวจดูนะ ตรงนี้เป็นหม้อน้ำรถยนต์คุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่าตรวจสอบให้ดีเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าน้ำในหม้อน้ำเนี่ยต้องไม่ให้พร่องหรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด
อืม
นะคะ แล้วก็พร้อมเติมน้ำสะอาดไว้เสมอนะคะ
ค่ะ
ในระดับที่เหมาะสมด้วยนะ หรือบางคนเนี่ยเขาเตรียมน้ำเนี่ยไว้ในรถเลยนะคะ
อืม
เออเขาเตรียมน้ำไว้ในรถเลยใช่ไหมแล้วแบบคอยเติมอะไรได้อยู่เสมอนะคะ
มีมีเคยเคยเห็นบ่อย
แล้วก็โดยเฉพาะรถที่อายุเกิน ห้า ปีขึ้นไปเนี่ย
ๆอุ้ยตายแล้วอืม
ให้ตรวจสอบทุกๆสัปดาห์หรือทุกอาทิตย์นั่นเอง
เหมือนพาลูกไปหาหมอทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยต้องต้องระวังกันนิดนึงอืมระวังกันนิดนึง
อืมก็ช่วยก็หมั่นดูนะ เราใช้ทุกวันเนาะก็ต้อง ตรวจดูทุกวันแหละนะคะอ่าอีกข้อหนึ่งค่ะก็บอกว่าให้หมั่นสังเกตนะคะ เข็มวัดระดับความร้อนบนหน้าปัดของอ่ารถยนต์เนี่ยแหละนะคะ
อืม
มันจะต้องมีค่าระหว่างตัว C และตัว H
ค่ะ
นั่นก็คืออยู่ตรงกลางไม่เย็นเกินไปก็คือ C คือ cool นะคะ แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป
อืมไม่ร้อนเกินไปก็คือ hot
hot อ่านะคะ
อืม
หากน้ำในหม้อน้ำพร่องนะคะ ค่าความร้อนเนี่ยมันจะสูงขึ้น
อ๋อ
นะคะ จะชี้ไปที่ตัว H นะคะหรือมากกว่าเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียหายได้
ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
เออน่ากลัวนะ
ปั่นป่วนปั่นป่วน
ขับขับไปเนี่ยควันพุ่งฟู
ระเบิดตึ้ง
เออหมั่นตรวจสภาพรถกันด้วยนะคะอ่ะ
ไม่ได้นะอืม
อันนี้ค่ะเขาบอกเลยค่ะว่าในขณะที่ขับรถท่ามกลางแสงแดดที่แสดส่องเข้ามาเนี่ย
โอ้ย
อาจทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าได้นะคะ
ค่ะ
ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกง่วงง่ายนะยิ่งตอนบ่ายๆเนี่ยฮะ
จริงเดี๋ยว หน้าไหนก็ง่วงคนนั้นแหละพี่นุ้ย
<laughs> ไม่ยิ่งเจอแสงแดดไงเออแบบกำลังขับรถอยู่แล้วแสงแบบเข้าตาโอ๊ยมันมันรู้สึกแบบต้องการพักผ่อนแล้วอะไรอืย่างนี้นะคะเขาก็แนะนำค่ะให้หยุดรถก่อนหาที่พักที่ปลอดภัย
แยงอ๋ออ่ะ อุ่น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 มัน อ ม ค่ะ อืม
นะคะ เช่นปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้ หรือว่าที่หยุดพักรถอะไรอย่างนี้พักก่อนชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่อยขับต่อไปดีกว่า
พักบ้าง ค่ะ
นะคะและข้อนี้ค่ะอาจจะไม่เกี่ยวกับหน้าร้อนเท่าไหร่เพราะมันอาจจะมีทุกหน้านั่นก็คือหากขับผ่านพื้นผิวถนนที่ขรุขระเป็นหลุมเนี่ย
อืม อืม
ก็ควรจะขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะไม่ว่าจะหน้าไหนเนี่ยนะคะ
แน่สิ แน่สิคะ
เออไม่ขับรถด้วยความเร็วสูงนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่รถยนต์เนี่ยหากว่าตกหลุม
<laughs> อืม
ไม่ใช่ตกหลุมรักนะเออตกหลุม
ตมรัก มันจะเล่นพอดีเลยเนี่ยฮะ
<laughs> ตกหลุมบนถนนเนี่ยให้จับพวงมาลัยให้แน่นคุณผู้ชมนะคะพร้อมแบบประคองพวงมาลัยอย่างเสมอแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ อุ้ย จับให้มันแน่นๆไปเลยเออ
เออพร้อมอยู่แบบเสมอเพราะไม่ให้แบบรถมันเอียงมันส่ายไงถ้าตกหลุมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ชะลอความเร็วด้วยอย่าขับรถเร็วนะคะจะช่วยลดแรงสะบัดของตัวรถได้
อืม ค่ะ
นะคะทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยก็เป็นคำแนะนำดีๆที่แบบว่าอยากจะให้นำไปใช้กันในช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะเพื่อสุขภาพของคุณและรถของคุณจะได้ใช้ได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองค่ะยังไงวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ